เขาต้องการปิดกั้นจีนไม่ให้เข้ามหาสมุทรอินเดีย ก็เลยตั้งโครงการของเขาที่เรียกว่าอินโดแปซิฟิกต้องการจะปิดล้อมจีนบล็อกคือตรงช่องมาลากา ทัพละมุถ้าจะทำให้เป็นท่าเรือขนาดใหญ่โอ้ต้องลงทุนมหาศาลแล้วก็ไม่คุ้มค่า ก็ไม่น่าเชื่อที่เขามีการอ้างกันว่าอเมริกาจะยื่นเงื่อนไขจะมาทำฐานทัพเรือตรงนี้ ถ้าจะทำท่าเรือไปทำที่ภูเก็ตไม่ดีกว่าหรือทะเลมันมันลึกกว่าเยอะ มันคุ้มค่าหรือว่ามันสมควรไหมที่จะยกอำนาจอธิปไตยเราให้กับสหรัฐอเมริกาทั้งที่ก่อนหน้านี้จะให้เขาย้ายออกไปเนี่ยแหมไม่ใช่เรื่องง่ายเลยฝ่ายที่ภาครัฐบาลเนี่ยต้องการโยนหินถามทางนั่นก็คือว่าอาจจะเอาอะไรไปถวายอเมริกาก็ได้เพื่อแลกเปลี่ยนกับการลดภาษีซึ่งผมคิดว่าไม่จำเป็นเลยเพราะว่าเราจะเอาอธิปไตยของชาติหรือเอาผลประโยชน์ของชาติเนี่ยไปแลกเพื่อผลประโยชน์ของคนจำนวนหนึ่งเท่านั้นเนี่ยมันไม่ถูกต้องอยู่แล้ว
ดีบีซัวเถาสวัสดีครับอาจารย์สมชายครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ
วันนี้ก็ได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์พลโทดรสมชายวิรุฬหผลนะท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านภูมิรัฐศาสตร์นะฮะวันนี้เราก็เลยมาคุยเรื่องภูมิรัฐศาสตร์ที่เป็นความเชี่ยวชาญของท่านนะฮะซึ่งตอนนี้เรามีทราบข่าวมาว่าประเทศไทยเราเนี่ยมีนโยบายที่จะพัฒนา เอ่อกองทัพที่อยู่ภาคอันดามันหรือเป็นทัพเรือภาคที่สามนะฮะซึ่งเป็นทัพเรือที่ ไม่ค่อยจะใหญ่โตเท่าไหร่เพราะว่าฝั่งอันดามันค่อนข้างจะขาดแคลนทรัพยากรแล้วก็เริ่มจะมีการพัฒนาขึ้นมาเพราะมันมีความสำคัญทางยุทธศาสตร์ทางด้านช่องแคบมะละกาอยากให้อาจารย์แนะนำนิดนึงครับ ทำไมเราต้องมีทัพเรืออยู่ภาคที่สามที่ทะเลอันดามันครับของประเทศไทยครับเชิญครับ
เรื่องนี้ง่ายมากก็เรามีทะเลอยู่สองฝั่งฝั่งอ่าวไทยเรามีทัพเรือภาคที่สองดูแล
ครับ ครับ
ฝั่งเรือฝั่งด้านอันดามันมันก็ต้องมีกองเรือที่จะดูแลก็คือทัพเรือภาคที่สาม ซึ่งโดยปกติเวลาเคลื่อนย้ายเอาเรือเข้าเรือออกจะจะทำอะไรเนี่ยเราก็จะต้องอ้อมช่องมาลากาเนาะจากฐานทัพของเราที่อยู่ทางด้านอ่าวไทยออกไปทางด้านนี้เพื่อมาพิทักษ์
ครับ
ชายฝั่งเราทางด้านทะเลอันดามันครับเพราะงั้นเราก็จำเป็นต้องมีทัพเรือภาคที่สามอันนี้ง่ายตรงไปตรงมาครับก็มีแค่แค่นี้เรามีก็แค่มีแค่สองภาคที่ดูแลสองฝั่งทะเลครับ
คราวนี้วิธีการที่เราจะพัฒนาทัพเรือภาคที่สามให้มีสมรรถภาพหรือมีคุณภาพพอที่จะปกป้องทะเลไทยได้เนี่ย มันคงใช้งบประมาณจำนวนมากได้ทราบข่าวว่าทัพเรือไทยก็ขาดแคลนงบประมาณในการพัฒนาและก็ได้ขอความช่วยเหลือไปทางสหรัฐอเมริกาให้มาช่วยพัฒนานี่เรื่องนี้จริงหรือเปล่าครับ
อืม ผมว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราลองพิจารณาดูว่า มันมันจริงหรือไม่เพียงใดนะเหมาะสมเหมาะสมหรือไม่เพราะว่า
เชิญครับ
ไอ้ข่าวที่ออกมาเนี่ย ต้องเรียนก็ย้อนย้อนความนิดนะมันข่าวออกมาซึ่งซึ่ง ก็ยังไม่มีการยืนยันจากรัฐบาลนะแต่ข่าวผมว่าสำนักข่าวใหญ่ๆก็เล่นกันแล้วก็ท่านบิ๊กบิ๊กทั้งหลายที่ให้ commentator ทั้งหลายก็คอมเมนต์กันเยอะ คือมันสรุปว่าที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยที่ทรัมป์ตั้งไอ้ ภาษีศุลกากรเรา สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็เพื่อบีบเราให้ไปเจรจาต่อรองใช่ไหมอาจจะลดมาได้เหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่มีเงื่อนไขว่าจะต้องให้ตั้งฐานทัพสามที่อันนี้จากข่าวที่ออกมานะผมไม่ได้ยืนยันว่าใช่หรือไม่เพราะรัฐบาลไม่เคย ยืนยันในเรื่องนี้ยังยังคงเงียบอยู่แล้วก็ยังไม่มีผลอะไร ครับทีนี้สามที่ที่อเมริกันเงื่อนไขตามข่าวนะ ก็บอกว่าหนึ่งต้องการที่สำคัญมากเลยคือฐานทัพเรือต้องการมาตั้งฐานทัพเรือที่ทัพละมุจังหวัดพังงา ซึ่งเป็นที่ตั้งของฐานทัพเรือของทัพภาคที่สามนะครับ อันนี้ซึ่งต้องมีสองที่ที่อยู่ที่ภูเก็ตโอเคเพราะงั้นตรงนี้ก็คือไฮไลท์นะทัพทัพละมุพังงาอันนี้อันนี้ประเด็นตึกนะอันที่สองก็คือสนามบิน นะครับต้องการมาสร้างฐานทัพของสนามบินเนี่ย ที่ดอนเมืองกับบนหก ก็เป็นอีกอีกอันหนึ่งที่ที่ตามข่าวเขาว่ากันอย่างนั้นนะ แล้วก็ที่ที่สามก็คืออู่ตะเภาสนามบินอู่ตะเภาจะทำฐานทัพอากาศตรงนั้นอีกแห่งหนึ่ง ครับทีนี้เราก็เลยมาไฮไลท์นะมาดู ทัพละมุก่อน อย่างเมื่อกี้ที่คุณธานีพูดว่าทัพเรือต้องการจะพัฒนาที่ทัพละมุนี่เนาะแล้วก็ปรับปรุงทัพภาคที่สามมันคนละเรื่องกันนะปรับปรุงฐานทัพที่ทัพละมุกับเรื่องเรื่องปรับปรุงทัพภาคที่สามเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องที่จะขอ อะไรสนับสนุนทั้งเรื่องเรือเรืออะไรก็ได้เนาะมันไม่ใช่ปรับปรุงฐานแต่ว่าข่าวที่คุณธานีได้มาว่ามันมันมีปัญหาเหมือนกันเราก็อยากได้งบ ช่วยเหลือเพราะเราไม่มีงบมาพัฒนาทัพละมุนะครับเพื่อให้เป็นฐานทัพเรือที่เยี่ยมยอดในภาคพื้นนี้แต่ตอนนี้อเมริกันขอแล้วนี่จะจะตั้งฐานทัพตามข่าวที่อ้างใช่ไหมเราก็มาดูก่อน ว่าเป็นยังไง ผมก็ต้องมาดูว่าทำไมอเมริกันถึงเออมันใช้ฐานคิดอะไรอันนี้ดีกว่าว่าทำไมมามองที่ทัพละมุ แล้วทำไมถึงถึงมองกันว่าอเมริกันจะมาขอตั้งฐานทัพเรือตรงนี้ นะครับเราก็ต้องเริ่มจากพื้นที่ก่อน พื้นที่ก็คือเรื่องของพื้นที่อ่าวเบงกอลพื้นที่อ่าวเบงกอลเนี่ยมันเริ่มจากไหนมันเริ่มจาก พื้นแผ่นดินของบังกลาเทศนะครับที่จะไปจดกับ อินเดียแล้วก็ลากเส้นตัดขวาง ก้นอ่าวเนี่ยมันก็อยู่ในเขต ชายฝั่งทะเลของพม่า ซึ่งบริเวณที่จะเป็นต้นเหตุที่ว่าทำไมอเมริกันสนใจก็คือแถวรัฐยะไข่ ที่จีนมาสร้างท่าเรือน้ำลึกแล้วก็จะสร้างฐานทัพเรือที่นั่นนะครับ แล้วก็รัสเซียเองก็จะมาสร้างสถานีบริการ สำหรับเรือรบของรัสเซียอยู่ในบริเวณใกล้เคียงกันในรัฐยะไข่นะครับซึ่งตรงนั้นน่ะมันมีความลึกของน้ำที่ใช้ได้ละครับตั้งฐานทัพเรือได้ลึกเป็นเป็นร้อยเมตรอ่ะโอเค อันนี้ก็ประเด็นเป้าหมายสำคัญของจีนเนี่ยก็คือจีนต้องการใช้พม่าเป็นระเบียงมาออก ออกมหาสมุทรอินเดียโดยไม่ต้องผ่านช่องแคบมาลากา อันนี้ว่าได้หลักหลักภูมิรัฐศาสตร์เลยนะครับ แล้วก็เพราะงั้นสหรัฐเองเนี่ย ซึ่งปิดกั้นคือเขาก็มียุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกใช่ไหมเขาต้องการปิดกั้นจีนไม่ให้เข้ามหาสมุทรอินเดียก็เลยตั้งโครงการของเขาที่เรียกว่าอินโดแปซิฟิกคือรวม ทัพเรือภาคเจ็ดคือทัพเรือแปซิฟิกรวมกับทางด้าน มหาสมุทรอินเดียนะครับก็ก็ขยายกำลังขึ้นแล้วก็ ต้องการจะปิดล้อมจีน บล็อกคือตรงช่องมาลากา นี้จีนจะออกไงจีนก็เลยอาจจะอาศัยพม่ามาออกทางด้านนี้นะครับไม่ต้องผ่านช่องมาลากาโอเคก็ฟังดูมันมีเหตุผลนะเพราะงั้นสหรัฐเองก็ทำยังไงจะปิดกั้นนะครับจะปิดกั้นจีนไม่ให้ออกจากอ่าวเบงกอลได้นะครับมันก็ต้องหาพื้นที่ ก็เลยเลยเลยเป็นที่มาอันหนึ่งนะเขาของฐานว่า ไอ้ตรงตรงทับละมุนี่น่าจะเป็นฐานที่ดีนะโอเคเดี๋ยวเราว่ากันต่อในรายละเอียดทะเลอันดามันนี่เป็นส่วนหนึ่งของอ่าวเบงกอลเลยแหละมันแต่มันแยกเข้ามาตรง ช่วงที่ที่พม่ามีมีจะงอยแหลมเข้ามาในในในทะเลแล้วก็มันเป็นช่องแค่ช่องช่องระหว่าง ประเทศไทยนะกับพม่านะครับเป็นช่องซึ่งเป็นเป็นลักษณะทะเลลึกนะครับไหล่ทวีปตรงนั้นชันสูงชันมากเพราะงั้นพอออกจากฝั่งมานิดเดียวมันก็จะ มันก็จะเพิ่มความลึกจาก ยี่สิบเมตรห้าสิบเมตรเป็นร้อยเมตรหรือสองร้อยเมตรทีเดียวซึ่งก็เหมาะเรือใหญ่วิ่งได้นะครับนี่ก็เป็นฐานที่มาเหมือนกันว่าเอ๊ะมันน่าสนใจทัพละมุนะแล้วก็ประเทศไทยก็มีฐานทัพเรือตรงนั้นอันนี้ก็ ก็ก็อ้างอิงจากฐานที่มาของข่าวเหมือนกันว่าอเมริกันเขาสนใจทัพละมุเนี่ยครับจะเห็นได้ว่าพื้นน่ะสีฟ้าเข้มเนี่ยนะ มันคือบอกความลึก ของของของน้ำ ซึ่งสีฟ้าเข้มเนี่ยมัน ลึกไม่เกินห้าเมตรครับ ลึกไม่เกินนะนี่ก็พูดถึงระดับน้ำขึ้นเต็มที่ลึกไม่เกินห้าเมตรถ้าถัดไปเป็นสีฟ้าจางๆหน่อยนะเออมันจะลึกไม่เกินตั้งแต่หกเมตรถึงไม่เกินสิบเมตรแล้วออกไปพอพื้นที่สีเกือบจะขาวอ่ะจางๆน่ะถึงจะยี่สิบเมตรห้าสิบเมตรร้อยเมตรสองร้อยเมตรเลยนะครับออกไปทะเลข้างนอก เอ่อประเด็นก็อยู่ที่ว่า ระดับน้ำที่มันมันมันในในอ่าวเนี่ยทับทับละมุเป็นอ่าวนะครับสูงเต็มที่เนี่ยอย่างที่บอกอ่ะห้าเมตรแล้วถ้าน้ำลงเนี่ยอาจจะเหลือ สองสาม เมตรนี่ประเด็นหนึ่งนะครับต้องพิจารณา สองปากทางเข้าจะเห็นว่าปากทางเข้าเนี่ยจริงๆมันมันต้องขึ้นไปทางเหนือ นะครับแต่เราวิ่งมาเนี่ยเราเราเราออกมาจาก ทะเลอันดามันเราต้องวิ่งขึ้นมาจากทางทางใต้ เพราะงั้นถ้าจะเลี้ยวเข้านะครับเลี้ยวเข้าอ่าว ทับละมุเนี่ยนะครับมันต้องหักยูเทิร์นเลยนะครับที่จะเลี้ยวเข้ามีเรือใหญ่ๆอาจจะมีปัญหาในการเลี้ยวเข้านะครับอันนี้อีกประเด็นหนึ่ง ประเด็นถัดมา ตรงปากอ่าวตรงปากอ่าวนะครับวัดระยะแล้วได้ประมาณแปดร้อยหลาหรือประมาณเจ็ดร้อยเมตรไม่ถึงกิโลเลยแล้วเรือใหญ่ๆมันจะเข้าได้สะดวกไหมเข้าได้ยังไงมันเข้าออกทางเดียวนะครับทีนี้ บริเวณความกว้างของอ่าวเนี่ย ซึ่งซึ่งเข้าไปในพื้นที่ข้างในเนี่ยต้องบอกว่า มันมีท่าเรือประมงของชาวบ้านเขาอยู่ด้วยเนาะ ก็มีเรือประมงจอดอยู่เยอะ บางส่วนก็มีเรือตำรวจน้ำไปฝากไว้ ทีนี้ถ้าจะเอาเรือเข้ามาเนี่ยถามว่าเรือระดับไหนที่จะเข้าได้ใน น้ำที่ที่มันลึก ไม่เกินห้าเมตร นะครับเต็มที่เนี่ยในในก้นอ่าวพอเราเข้ามาเราต้องไปจอดเทียบท่าถูกไหมครับไม่ใช่ไปจอดลอยอยู่กลางอ่าว หรือถ้าจอดอยู่ปากอ่าวนั้นก็ก็ไม่ไม่สามารถทำฐานทัพเรือได้ว่าอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเรือที่จะเข้าได้เนี่ยก็บอกได้ว่าเท่าที่ทราบก็มี มีเรือ พี ที เอ็ม ซึ่งหนักประมาณ ร้อยตันนะครับคือเรืออะไรก็คือเรือตรวจการชายฝั่งอย่างเรือตำรวจน้ำอย่างนี้เป็นต้นเรือฟรีเกตที่เข้าไม่ได้ ก็แม้แต่เรือ พี ซี ซึ่งเป็นเป็นเรือถือเรือปราบเรือดำน้ำเนี่ยนะครับ ก็ยังเข้าไม่ได้เลยเพราะน้ำมันตื้นเกินไป ครับนี่คือปัญหาและความแคบของอ่าวอย่างที่ผมกล่าวแล้วมีเรือจอดอยู่เยอะแยะเลยชาวบ้านด้วยเอาเรือสมมุติว่าเอาเรือฟรีเกตเข้ามาได้สมมุติว่าเข้าได้นะแต่จริงๆมันเข้าไม่ได้จอดได้อย่างมากสองลำ แล้วจอดแล้วเนี่ยคุณกลับเรือก็ไม่ได้เพราะความแคบคุณจะต้องใช้เรือทัก ดันออกไปนะครับดันไปดัน ดันมาซึ่งซึ่งมันมันไม่สะดวก ทีนี้ถ้าจะเอาเรือเข้าได้น้ำมันตื้นใช่ไหมเมื่อกี้พูดก็ได้อย่างเราต้องขุดลอก แต่การขุดลอกจะใช้งบประมาณมากและมันไม่ไม่เสถียรที่ไม่เสถียรก็เพราะว่าคุณสังเกตไหมว่ามันมีทางน้ำ ไหลลงมาจากลงปากอ่าวด้วยนะครับจากด้านล่างขึ้นไปข้างบนทางน้ำเหล่านี้ก็จะพัดเอาพวกตะกอนทั้งหลายเข้ามาถมอยู่ในอ่าว เพราะงั้นถ้าขุดไปขุดยังไงก็เดี๋ยวมันก็เต็มก็ต้องขุดกันอยู่เรื่อยอันนี้คืองบประมาณซึ่งซึ่งมันไม่คุ้มเลย นะครับเพราะงั้นเนี่ยแม้แต่ทัพเรือเองเนี่ย ผมเห็นทีวีที่มาสัมภาษณ์บางท่านเนี่ยก็ถ่ายรูปถ่ายแล้วภาพยนตร์อะไรมาเนี่ยก็จะพบว่ามันไม่มีเรือรบขนาดใหญ่ของของทัพเรือไทยไปจอดตรงนั้นหรอกของทัพเรือจะจอดอยู่ที่ ท่าตรงภูเก็ต ซึ่งเป็นท่าของเอกชนที่เราขอยืมใช้ นะครับเรือขนาดใหญ่ โดยกล่าวโดยสรุปเนี่ย ทัพละมุไม่มีคุณสมบัติเพียงพอนะครับถ้าจะว่ากินหรือถ้าจะทำให้มันได้จริงๆมันโหมัน เยอะมาก คือดูมันเป็นอ่าวดูดูสวยแต่ว่าช่องแคบเข้าปากอ่าวมันแคบละหนึ่งอันสองเนี่ยโอเคมีภูเขาบังลม แต่ขณะเดียวกันในอ่าวมันก็มีตะกอนลงมาทับถมอยู่ตลอดไม่ใช่เฉพาะดินถล่มหรือมีพายุอะไรเลยไม่มีอะไรเนี่ยมันก็น้ำมันพัดมาอยู่แล้วเห็นทางน้ำที่มันไหลลงไปทะเลตรงปากอ่าว แล้วก็อย่างที่เรียนอ่ะเราวิ่งขึ้นมาจากทางใต้เพราะเราต้องอ้อมอ้อมช่องมะละกาเนี่ยแล้วเสร็จแล้วเราต้องหักยูเทิร์นเข้าอ่าวเนี่ย ซึ่งกว้างเพียงเพียงเจ็ดร้อยกว่าเมตรกล่าวโดยสรุปทั่วไปเนี่ยมันไม่ มันไม่คือผมว่าถ้าฝ่ายเสทัพเรืออเมริกาเขาได้ยินนะว่าเรามาอ้างว่าจะเขาจะมาทำฐานทัพตรงนี้นะ ผมว่าเขาหัวเราะฟันหักเลยมันทำไม่ได้ ทำก็ใช้ค่าใช้จ่ายแล้วก็ไม่คุ้มเลยเพราะว่าอ่าวมันแคบฐานทัพเรืออเมริกามันต้องต้องต้องใหญ่โตเรือเขาใหญ่โตเยอะแยะนะครับมากกว่าเรือฟรีเกตที่ผมพูดซะอีกครับและยิ่งเรือบรรทุกเครื่องบินมันก็ไม่ต้องพูดถึง แล้วถ้าเอามาแล้วจอดอยู่ในทะเลหลวง ปากอ่าวขึ้นไปเนี่ย มันไม่มีประโยชน์มันไม่ใช่ไม่เรียกฐานทัพมันทอดสมออันนี้ไทยก็มาทอดสมอได้แต่ฐานทัพเรือเขาต้องการเทียบท่าต้องการขนพวกเสบียงกลางทั้งหลายนะครับเอาคนขึ้นคนลงถึงแม้ว่าจะอาจจะไม่ติดฝั่งทีเดียวต้องพังสะพานเรือออกมาก็ก็ไม่ใช่ปัญหาอะไร ประเด็นก็คือความไม่เหมาะสมหลายอย่างนั่นก็คือ ความแคบของอ่าวสองความแคบของปากอ่าวสามเรื่องน้ำตื้นนะครับแล้วก็ลักษณะของทางเข้า ถึงแม้ว่าถ้าจะดูดูในแง่ภาพรวมถ้าเราดูแผนที่ใหญ่ก็จะเห็นได้ว่าเออมันเหมือนเหมาะนะถ้าจะสร้างสร้างท่าเรือตรงนี้ได้เนี่ยเราก็ส่งเรือไปบล็อกจีนได้นะถ้าจีนวิ่งผ่านอ่าวเบงกอลเพราะว่าวิ่งจากอันดามัน เราวิ่งผ่านทวายเข้าไปในในในเอ่ออ่าวเบงกอลเนี่ยมันก็ไปสกัดเรือได้แต่ถามว่าเหมาะสมไหมตรงนี้มันไม่เหมาะเลยและที่สำคัญก็ไปจะไปทำลายระบบนิเวศอีกมากผมก็กล่าวโดยสรุปนะครับทัพละมุถ้าจะทำให้เป็นท่าเรือขนาดใหญ่โอ้ต้องลงทุนมหาศาลแล้วก็ไม่คุ้มค่า ครับเพราะงั้นเนี่ย ก็ไม่น่าเชื่อที่เขามีการอ้างกันว่าอเมริกาจะยื่นเงื่อนไขจะมาทำฐานทัพเรือตรงนี้และแม้กระทั่งที่ที่คุณธานีพูดว่า ทัพภาคสามแล้วก็เรือที่ที่สามเนี่ยของไทยเนี่ยก็ต้องการงบมาปรับปรุงทางด้านนี้เนี่ย ผมก็มองว่าปรับปรุงทัพละมุมันก็ มันก็ไม่คุ้มค่าเหมือนกันอ่ะ สู้ไปทำถ้าจะทำท่าเรือไปทำที่ภูเก็ตไม่ดีกว่าหรือ นะทะเลมันมันลึกกว่าเยอะนะครับนี่คือคือประเด็นทางเลือกเพราะงั้นกล่าวโดยสรุปไอ้ข่าวที่พูดกันมาเนี่ยถ้าพูดถึงทัพละมุเนี่ยผมว่าตัดไปได้เลยไม่กันไม่เอาหรอกส่วนที่สองลำดับสอง ก็พูดถึงดอนเมืองกับบนหก ครับดอนเมืองกับบนหกเนี่ยความจริงก็มีการ พยายามดำเนินการอยู่แล้วที่จะให้ย้ายบนหกไปอยู่กำแพงแสน แต่มันก็ติดขัดเรื่องงบประมาณนะครับ แล้วก็มีข่าวว่าอย่างสนามบนหกเนี่ยก็ไม่สามารถจะรองรับเครื่องบิน บี ห้าสิบสอง ได้โอเคอันนั้นก็เป็นปัญหาเล็กน้อยแก้ได้ สร้างโครงสร้างพื้นฐานใหม่ได้ แต่ประเด็นก็คือว่า ไอ้ฐานทัพ ฐานทัพอากาศที่อยู่ใน เมืองเนี้ยอยู่ติดอยู่ใน ละแวกของชุมชนใหญ่โตเนี่ยมันไม่สามารถจะสร้างเขตที่เรียกว่า safe zone หรือเขตปลอดภัยได้ ผมยกตัวอย่างให้เห็นชัดชัดถ้าผมเอารถบรรทุกเนี่ยใส่โดรนนะวิ่งขึ้นโทเวเนี่ยนะแล้วเอาโดรนบินขึ้นไปถล่มสนามบินเนี่ยมันทำได้ง่ายมากนะครับหรือว่าอยู่ทางบ้านทางด้านอื่นก็ได้นะครับเพราะงั้นในเรื่องของความปลอดภัยเนี่ย มันไม่เหมาะสมเลยจะทำฐานทัพ อากาศขนาดใหญ่นะครับ แม้กระทั่งอย่างที่บอกอะบนหกเองเนี่ยจริงก็มีแผนจะย้ายไปอยู่กำแพงแสนเพียงแต่ว่ามันติดขัดเรื่องงบประมาณ วันตรงนี้ ก็บอกได้เลยว่าไอ้ที่ข่าวออกมาว่าจะจะมาขอตั้งฐานทัพตรงนี้ มันก็ไม่มีเหตุผลรองรับเลยว่าจะเป็นไปได้อย่างไรทีนี้มาดูอันที่สามอันที่สามนั่นก็คืออู่ตะเภาอู่ตะเภานี่เป็นสนามบินที่สหรัฐมาสร้างให้โอเค บี ห้าสองลงได้ที่ตั้งเหมาะสมในประการทั้งปวงแต่ว่าขณะนี้ เรากำลังใช้เป็นสนามบินในเชิงพาณิชย์อยู่ซึ่งมีทัพเรือดูแล แล้วก็จะทำเป็นศูนย์ซ่อมเครื่องบินนะครับ ซึ่งก็ถือว่าโอเคมันมันก็มีศักยภาพที่จะเป็นได้ ขณะเดียวกันก็มีเอกชน มาประมูลสร้างทางรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบินคือดอนเมือง แล้วก็สุวรรณภูมิ แล้วก็อู่ตะเภา แต่จนบัดนี้เอกชน รายนั้นเนี่ยยังไม่ได้ดำเนินการอะไรเลย ซึ่งถ้าหากว่ายังไม่ได้ดำเนินการอะไรตามกำหนดเวลาก็จะต้องถูกปรับนี่ถ้าหากว่าเราเกิด เอายกให้สหรัฐเนาะ มาทำฐานทัพโอ้เอกชนคนนั้นก็ลอยตัวคงชอบใจแล้วก็อาจจะมีการฟ้อง เอาค่าโง่จากรัฐบาลไทยก็ได้นะครับแต่เอาเถอะประเด็นเหล่านี้มันไม่ใช่ปัญหาปัญหาก็คือเราต้องกลับมาพิจารณาว่า มันคุ้มค่าหรือว่ามันสมควรไหมที่จะยกอำนาจอธิปไตยเราให้กับสหรัฐอเมริกาทั้งที่ก่อนหน้านี้กว่าเราจะจะให้เขาย้ายออกไปเนี่ยแหมไม่ใช่เรื่องง่ายเลยหลังสงครามเวียดนามนะใช้ใช้กระบวนการทุกท่าถ้าเขากลับมาใหม่เที่ยวนี้คงยาก นี่ประเด็นแรก นะครับแล้วก็ต้องการจะลด ภาษีศุลกากรเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้คำแนะนำว่าว่ามันมีทางทำได้อย่างไรแต่ว่าไอ้เรื่องเอาอำนาจอธิปไตยไปแลกเนี่ยเชคฮาซีนาของบางประเทศเขายังไม่เอาเลย แล้วเราจะเอาหรือนะครับที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าถ้าให้เขามาตั้งฐานทัพที่นี่ปั๊บเนี่ยเราสูญเสียความเป็นกลางทันทีความเป็นกลางของเราเนี่ยไม่ใช่ไปวัดว่าเออเราซื้ออาวุธใครมากน้อยอย่างไรเช่นเราไปซื้อเรือดำน้ำจีนแล้วก็เท่ากับเราจะเอียงข้างจีนเปล่าเราซื้ออาวุธตะวันตกเยอะกว่านั้นเยอะ ครับ ในขณะในขณะเดียวกันเนี่ยอีกด้านหนึ่งก็คือว่าจีนเองเนี่ยถ้าเราให้สหรัฐมาตั้งฐานทัพตรงนี้จีนก็จะถือเราเป็น ชาติศัตรูทันทีเราก็อาจจะมีปัญหาหลายอย่างกับจีนทีเดียวนะครับ เพราะงั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้เราต้องคำนวณนะผลได้ผลเสียว่ามันจะเหมาะสมไหมที่สำคัญผมว่ากองทัพโดยเฉพาะทหารเรือคงไม่ยอมอ่ะให้เอาอำนาจอธิปไตยเนี่ยไปยกให้เขาง่ายๆนะคงต้องมีการประท้วงหรือไม่เห็นด้วยกับรัฐบาลอย่างอย่างแรงทีเดียวนะผมขอเรียนเพราะว่าทหารเรือเองก็ก็รักรักประเทศชาติเนาะแล้วก็ต้องการจะปกป้องอำนาจอธิปไตยของไทยเรา กองทัพทุกกองทัพก็เหมือนกันทัพอากาศก็เช่นกัน เพราะงั้นตรงนี้เองเนี่ยผมคิดว่า มันก็ไม่น่าจะเป็นไปได้นะส่วนที่เราต้องการจะลดไอ้ไอ้ไอ้อัตราภาษีลงนะ ความจริงมันก็มีวิธีผมเชื่อว่าทั้งทั้งท่าน รัฐมนตรีคลังและรัฐมนตรีพาณิชย์เนี่ยท่านท่านฉลาดจะตายท่านมีความเก่งรอบรู้เรื่องการค้าการขายการเงินเยอะแยะไม่งั้นท่านไม่ร่ำรวยขนาดนี้หรอกแล้วก็อย่าไปดูถูกพ่อค้าไทยพ่อค้าไทยนี่เก่ง คือวิธีการเอาผมผมเสนอง่ายๆนะเอาเอาแต่ว่าเขาอาจจะมีวิธีอื่นอีกก็ได้นั่นก็คืออะไร นั่นก็คือมาเลเซียเนี่ยเขาเสีย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็ส่งสินค้าเราไปสิเรายอมยอมเสีย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้มาเลเซียเนาะ แล้วก็จากมาเลเซียส่งออกมาเลเซียก็เท่ากับ ไม่เสียภาษีเลยอ่ะส่งไปขายเนี่ยสบายๆเราก็เราก็ได้ส่งออกเสีย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาเลเซียส่งออก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อย่างนี้มาเลเซียก็ชอบ เราก็ happy win-win โอเคอันนี้เอาอย่างง่ายถ้าต่อรองได้ดีกว่านี้ก็ดีอันนี้เป็นวิธีง่ายที่สุดแต่ว่าอาจจะมีวิธีอื่นก็ได้ เพราะคุณธานีทราบไหมว่า เอ่อที่ผ่านมาเนี่ยที่จีนห้ามส่งออกแร่หายากนะ มันมีแร่อยู่ชนิดหนึ่งคือพลวง หรือแอนติโมนีพลวงนี่ปรากฏว่า หลังจากจีนห้ามส่งออกเนี่ยไทยกับเม็กซิโก ส่งแร่เหล่านี้ออกไปยังอเมริกาเนี่ย เพิ่มขึ้นถึงเกือบประมาณ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ ทั้งไทยกับเม็กซิโกถามว่าเอาแร่มาจากไหนความจริงไทยก็พอมีแร่แอนติโมนีแร่พลวงเนี่ยเคยส่งออก แต่นี่มันเพิ่มขึ้นอย่างมากมายผมว่าพ่อค้าจีนเขาก็ไม่ไม่โง่เนาะเขาก็ฉลาดเขาก็มีวิธีเอาแร่ส่งผ่านไทย ถึงแม้ว่ารัฐบาลจีนจะห้ามก็ตาม อันนี้ก็คือกลไกของพ่อค้า ครับเพราะฉะนั้นถ้ารัฐบาลจะจะแบกเอาเรื่องเรื่องนี้นะมา มามาเอาอำนาจอธิปไตยเราไปไปถวายอเมริกาเนี่ยผมว่ามันมีปัญหาแน่นอนมีปัญหาแน่นอนแต่ขณะนี้อย่างที่บอกรัฐบาลไทยไม่เคยแถลงอะไรแต่ควรจะแถลง เพราะว่าสำนักข่าวใหญ่ๆเขาเล่นข่าวกันเยอะแยะแล้วแต่ก็ไม่มีการพิสูจน์อันนี้คือคือเรื่องที่ที่ที่อยากจะพูดกันว่าเรื่องจริงมันคืออะไร นะอย่างดอนเมืองกับทัพละมุคุณตัดไปได้เลยเพราะงั้นข่าวที่ว่าเนี่ยก็ตัดไปได้ผมว่ามันไม่มีความน่าเชื่อถือนะครับทีนี้เราก็ต้องมาวิเคราะห์ต่อว่าแล้วแล้วข่าวมันหลุดมายังไง มันเพื่ออะไรทำไปเพื่ออะไรนะก็ลองพิจารณาดู คือจากฝ่ายผมนี่ผมมองว่าถ้าข่าวนี้รั่วมาจากฝ่ายรัฐบาล ผมก็มองว่านั่นคือการโยฝ่ายรัฐบาลไม่ใช่หมายความรัฐบาลทำเองนะอาจจะพวกล็อบบี้ยิสต์หรืออะไรก็แล้วแต่นั่นก็หมายความว่าฝ่ายเนี้ยฝ่ายที่ที่อยู่ข้างรัฐบาลเนี่ยต้องการโยนหินถามทาง นั่นก็คือว่าอาจจะเอาอะไรไปถวายอเมริกาก็ได้เพื่อแลกเปลี่ยนกับการลดภาษีซึ่งผมคิดว่าไม่จำเป็นเลย แก้ง่ายๆอย่างที่ผมพูดมันก็ทำได้หรือวิธีอื่นก็ได้พ่อค้าไทยเขาเก่งไม่ต้องห่วง ครับเพราะว่าเราจะเอา เอาอธิปไตยของชาติหรือเอาผลประโยชน์ของชาติเนี่ยไปแลกเพื่อผลประโยชน์ของคนจำนวนหนึ่งเท่านั้นเนี่ยมันไม่ถูกต้องอยู่แล้ว นี่ประเด็นหนึ่งนะครับ เพราะงั้นไอ้เรื่องนี้เออมันก็ต้องพิจารณาแต่ขณะถ้าข่าวมาจากฝ่ายตรงข้ามรัฐบาล อันนี้ก็น่าคิดว่าอาจจะต้องการจงใจสร้างความปั่นป่วนให้เกิดขึ้นก็ได้ ผมก็เลยขอขอนำเสนอในเรื่องนี้เพียงเท่านี้แล้วคิดว่าคงจะยุติกันได้แล้วมั้งคงจะไม่ต้องพูดกันถึงเรื่องว่าอเมริกาจะมาเสนอแลกเปลี่ยนตรงนี้เพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้สองที่แล้วอะ แล้วแล้วแล้วมันจะมีประโยชน์อะไรที่จะพูดกันต่อไปในเรื่องเอาฐานทัพเรื่องเรื่องศาสตร์ที่แห่งนี้มามาพิจารณาครับ
จริงๆแล้วผมเรื่องนี้ผมคิดว่ามันข่าวมันมาจากที่รัฐมนตรี ภูมิธรรมได้พูดเรื่องนี้นะว่า มีการติดต่อมาจริงนะฮะติดต่อในลักษณะของการร่วมมือนะฮะในการพัฒนา กองทัพหรือเอ่อ อาจจะฐานทัพด้วยนะฮะในเรื่องการค่าใช้จ่ายงบประมาณอะไรพวกนี้ขอความช่วยเหลืออะไรประมาณนี้
อืมแต่มันไม่ชัดเจนใช่ไหมว่าเขาจะมาตั้งฐานทัพ
คือคือเขาไม่ได้พูดว่าเขา
เราไปสรุปกันเอง
คิดเองคิดเองครับคิดเอง
ใช่ไหม คิดกันเองใช่มาสรุปกันเองใช่ไหมเออ
คิดเองเออ เออเออข่าวจินตนาการทั้งนั้นนะครับ
แล้วก็ อืมใช่ใช่ก็นี่แหละมันคือรัฐบาลอาจจะเป็นฝ่ายเริ่มแต่ถ้าเราคิดในแง่แค่ระแวงไว้หน่อยก็คือว่า
ใช่
เขาโยนหินถามทางหรือเปล่าใช่ไหมเขาไม่นิ่งเลยเขาไม่ออกมาชี้แจงอะไรพวกนี้เพราะเตรียมจะให้อย่างอื่นหรือเปล่าเราไม่รู้ไงซึ่งซึ่งไอ้ไอ้สิ่งเหล่านี้เราก็ต้องท้วงติงกันไว้ก่อนละว่าไอ้มันสมควรนะถ้าคุณจะเอาอะไรผลประโยชน์ของชาติเนี่ยไปแลกนะครับรวมทั้งอำนาจอธิปไตยเนี่ยไปแลกเพื่อเพื่อเพียงจะให้ไอ้มันได้ประโยชน์กับพ่อค้าบางกลุ่มบางพวกที่จะส่งสินค้าออกในราคาที่ถูกลงซึ่งเพราะว่ามันมีวิธีแก้ซึ่งซึ่งพ่อค้าเขาก็เก่งนะเรื่องนี้เขาไม่ได้หนักอกหนักใจ
ครับ
พ่อค้าจีนยิ่งยิ่งเก่งกว่านี้อีกนะครับเราเราก็เห็นกันมาแล้วเพราะงั้นเนี่ย การที่คุณบุญธรรมนำเรื่องนี้มาพูดแล้วก็ไม่มาชี้แจงให้ชัดเจนเนี่ยผมว่ามันมันอาจจะมีเงื่อนงำก็ได้นะอืม
ผมว่ามีการเจรจานะฮะ <chuckles> มีการเจรจา
อืม
มีการพูดคุยเรื่องนี้ เพราะในในสภาวะการแบบนี้สหรัฐก็ฉลาดพอครับที่จะเอาเงื่อนไขการเจรจาเนี่ย มายื่นหมูยื่นแมวกัน ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติของการเจรจา เขาจะไม่พูดถึงเรื่องการค้าอย่างเดียวครับ เขาจะต้องพูดถึงเรื่องอื่น
คือคือผมไม่ได้ท้วงติงเรื่องนั้นผมไม่ได้ค้านผมเชื่อว่าต้องมีการเจรจาเพียงแต่บอกว่าเรื่องฐานทัพเป็นไปไม่ได้นะครับ
ครับ
ทั้งทั้งสามแห่งที่พูดอ่ะมันเป็นไปไม่ได้ทั้งสามแห่งเลยนะรวมทั้งอุตภเปาด้วยซึ่งซึ่งแม้จะอาจจะเป็นไปได้ก็ตาม
ครับ
แต่ว่าจะคุยเรื่องอะไรที่เขาไม่บอกเรานี่สิ จะเจรจาแล้วแลกเปลี่ยนผลประโยชน์อะไร กับสหรัฐนี่สิที่เขาไม่บอกเราอันนี้ต่างหากประชาชนอยากรู้และต้องการรู้ด้วยว่าเอาผลประโยชน์อะไรไปแลกเพื่อผลประโยชน์กับคนกลุ่มหนึ่งเท่านั้นผมผมเชื่อว่ามีการเจรจามีการใช้เงื่อนไขต่างๆเพราะว่าอย่างที่บอกอเมริกาไม่ใช่พิจารณาเฉพาะเรื่องการค้าโดยตรงหรอกอันนี้ผมกับคุณธานีเราเคยคุยกันแต่ต้นแล้วเราก็ติงแล้วว่าเฮ้ย ไอ้เรื่องการเจรจาการค้าว่าไปนะแต่ถ้าต้องเอาเอาอะไรไปแลกที่มันไม่สมควรโดยเฉพาะอำนาจอธิปไตยเนี่ยไม่ยอมนะไม่ได้นะต้องทบทวนเพราะงั้น ไม่ได้ท้วงเลยนะครับว่าไม่มีการเจรจาและที่ภูมิธรรมมาพูดเนี่ย ก็เหมือนเป็นการโยนหินถามทางอ่ะ โดยที่คล้ายๆว่าคือไม่ไม่พูดให้ชัดเจนพูดทิ้งไว้และให้คนหลงทางคือไปมุ่งที่ฐานทัพซึ่งกลายเป็นเรื่องน่าหัวเราะเพราะมันไม่จริง อย่างทัพละมุนี่เป็นไปไม่ได้เลยจะไปถ้าสหรัฐจะมาสร้างฐานทัพเรือครับ
ครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง ดีบีซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร